กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับผมพบกับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะผมครับนี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ชายพีมีนะครับผม Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับผมลูกค้าคันนี้โฉมปี สองพันสิบแปด นะครับมาในราคานะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมลูกค้านะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับผมสภาพตัวรถสวยใหม่ clean clean เลยนะครับผมนะสภาพเกรด A นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะครับใครที่หา Civic ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมนะลูกค้าจะปีใหม่แล้วนะครับผม นะครับมารับชมนะครับผมนะตัวรถด้วยกันเลยนะครับผมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถกันครับผม เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยนะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมลูกค้า เรนไฟนะครับสวยใหม่ใสนะครับสภาพดีนะครับผม นะครับ ไม่มีรอยครูดรอยแตกเลยนะครับรวมถึงตัวคิ้วโครเมียมไฟหน้านะครับผมนี่นะครับ โครเมียมเงาเงาครับผมนะครับฉ่ำๆเลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับจะเป็นในสองตัวหน้ากระจังนะครับผมนี่ นะครับโครเมียมนะครับผมสวยใหม่ครับร่องรอยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับโลโก้ตัว H นะครับผมนี่มองเห็นเด่นชัดเลยนะ นะครับผม น่าสนใจเลยนะครับ Civic คันนี้นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับสภาพดีครับผม นะครับพลาสติกด้านล่างครับผมนะของตัวหน้ากระจังนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับสีไม่ซีดนะครับผม นะครับเลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผม ดูครับผมไม่มีรอยแตกลายงานนะครับผมลูกค้าไฟไม่อมเหลืองนะครับ นะครับเลนไฟสวยนะครับผมใหม่ใสนะครับตัวคิ้วไฟหน้านะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะครับทางด้านซ้ายนะครับผม นี่ครับรอยต่อของตัวกันชนนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมไฟเลี้ยวมุมบังโคลนนะครับไฟทุกอย่างติดครบหมดนะครับผม นะครับเหลี่ยมสันตัวบังโคลนบังโคลนนะครับผมสวยเดิมสภาพดีนะครับนะครับไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานมีมาให้ครบหมดนะครับผมนี่ นะครับ แจ่มๆครับผมไฟติดครบทุกดวงครับ สภาพดีครับ นี่ครับช่องลมกันชนหน้าครับผมนะครับไม่มีซี่ไหนแตกหักเลยนะครับผม นี่นะครับดำๆใหม่ๆครับผมลูกค้า นะครับด้านหน้าตัวรถสวยครับผมไม่ช้ำเลยนะครับผมนี่ร่องรอยไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูไฟตัดหมอกด้านหน้าขวาหน่อยครับผม นี่ครับผมดูชัดๆนะครับ ฝาครอบนะครับเป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆเลยนะครับผม นะครับสีไม่ซีดนะครับตัวเนื้อพลาสติกตัวนี้นะครับผมลูกค้า นะครับสภาพใหม่ครับสวยๆเลยนะครับผม นะครับตัวรถเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ สีไม่อมเหลืองนะครับหน้าสีไม่มีคราบขี้ไคลเกาะนะครับผม นะครับดูจากสีฝากระโปรงหน้าได้เลยนะครับเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีนะครับผมนะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ บังโคลนหน้าขวานะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมนี่ดูชัดๆนะครับผมไฟเลี้ยวมุมบังโคลนก็สภาพดีครับไม่มีรอยแตกนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวมาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ นี่ครับผมคันนี้เป็นแม็ก two-tone นะครับผมลูกค้าหน้าปัดเงานะครับเป็นขอบสิบหกนิ้วนะครับผมลูกค้า นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับผม นะครับร่องรอยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผมสวยครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูซีรีส์ยางนะครับ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมคันนี้ได้ยางปีอะไรครับผม มาเดี๋ยวดูปียางด้วยกันครับ คันนี้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวดูแก้มยางหน่อยครับ นี่ดอกยางเหลือๆเลยครับผมใช้งานต่อได้เลยนะครับผม นะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผมนะ ตัวยางนะครับ นะครับดอกยางเหลือๆครับผม นะครับด้านในจะเป็นซุ้มล้อนะครับผมนะครับช่วงลงช่วงล่างเดิมหมดนะครับกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนะไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมนะครับของ Civic นะครับเขาจะเป็นพลาสติกปิดเต็มซุ้มเลยนะครับผมลูกค้า นะครับรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผมหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวครับ นี่ดูกาบบันไดด้านข้างหน่อยครับผม นะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมนะรอยบุบรอยครูดนะครับผม นะครับเหลี่ยมสันคมสวยหมดนะครับด้านข้างของตัวรถดูครับผม นะครับสีสวยครับผมสีเสมอกันเลยนะครับเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับกระจกมองข้างครับผมนะครับของตัว อี แอล นะครับผมจะเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับผมได้ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับผมฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นะครับมีร่องรอยนิดนึงครับผมนะครับตัวฝาครอบขออภัยกล้องไม่โฟกัส นี่ครับนิดเดียวครับผมนะครับไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมคิ้วกันสาดมีให้รอบคันนะครับผมนี่ สวยเลยนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นตัว smart key ด้วยนะครับลูกค้า นะครับกดปุ่มเปิดรถได้เลยนะครับผมนี่ นะครับคิ้วรีดน้ำขอบกระจกครับผมนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมนะ นี่กาบเสาประตูครับผม นะครับสภาพดีครับกระจกแท้เดิมทุกบานแน่นอนนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถนะครับผม นะครับภายนอกก็สวยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในครับ นี่ครับผมภายในคุมโทนสีดำนะครับผม นะครับสภาพใหม่ครับผมนะครับเบาะหนังเลยนะครับผมของแท้ติดรถนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สภาพเบาะหนังเบาะนะครับผมปีกเบาะนะครับ ไม่ยุบไม่หักนะครับผมลูกค้า นี่ครับแน่นๆครับผมนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมระบบไฟติดครบหมดนะครับผมไม่ชำรุดไม่เสียหายนะครับผมนะทุกส่วนใช้งานใช้งานได้ปกติหมดครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูเบาะผู้โดยสารครับผม นี่ครับ สวยเลยนะครับเบาะนะครับผม นี่ตะเข็บเบาะหนังเบาะนะครับผมไม่มีรอยแตกรอยขาดนะครับผมนะในส่วนของตัวเบาะผู้โดยสารนะครับผม นะครับสภาพนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผม นะครับวัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับผมลูกค้า นี่ครับพวงมาลัยสภาพดีครับ นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นควบคุมตัวนะครับผมหน้าจอนะครับผมหน้าไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมลูกค้า นะครับ นี่ครับผมฝั่งด้านขวาครับจะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับผมนี่ครับออกทางเดินทางออกต่างจังหวัดจังหวัดนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับผมลูกค้า นะครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้เลยนะครับผมเป็นระบบ Push Start นะครับผมลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผม นี่หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดิมๆครับ นะครับเลขไมล์ของแท้เลยนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นนะครับผม นะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับ นี่ครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดครับผมนะครับเครื่องเดิมเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด ครับผมคันนี้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับผมน่าจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมลูกค้า นะครับจอแท้จอเดิมครับผม นะครับมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับภาพสวยคมชัดเลยนะครับผมนี่นะครับปรับมุมมองของตัวกล้องนะครับผมลูกค้าใช้งานได้ปกติหมดครับ นี่ นะครับผมสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับ เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผม นี่ครับหน้าจงหน้าจอใช้งานได้ปกติหมดนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมแอร์ออโต้ครับนะครับแอร์เย็นครับผมนะครับลมแรงครับผมนะเย็นฉ่ำเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมมาดูแผงเกียร์กันหน่อยครับ นี่ครับผมเกียร์ออโต้ครับหัวเกียร์นะครับผมนะสวยใหม่นะครับ หนังหุ้มเกียร์ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม คอนโซลเกียร์นะครับผมนะแผงเกียร์ต่างๆเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับผมมีให้ครบหมดอยู่แล้วนะครับผมที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟนะครับผมนะลูกค้า เกะกลางนะครับผมนะตัวนี้อยู่บล็อกกลางนี่ครับผมนะยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะของทางหน้าซีวิคนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกติหมดครับคอนโซลหน้านะครับผมนะรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีเลยนะครับผมนี่ให้ดูชัดๆนะครับผม นะครับเป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆนะครับผมช่ององค์ช่องแอร์สวยสภาพดีหมดนะครับ นะครับผมเข้ามารับชมตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับดูฝ้าเพดานหน่อยครับผม นี่เป็นไงครับผมรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมฝ้าเพดานใหม่สะอาดนะครับระบบไฟติดครบหมดนะครับผม นี่ครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยนะครับผม ฝั่งผู้โดยสารนะครับกระจกแต่งหน้านะครับที่บังแดดนะครับผมฝั่งคนขับก็มีให้เช่นกันนะครับผมลูกค้า นี่ทั้งสองด้านเลยนะครับผม นะครับสภาพโดยรวมนะครับสวยครับผมนะครับซีวิคคันนี้นะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้า นี่ขวัญใจวัยรุ่นนะครับผมนะซีวิคนะครับผม นะครับมาดูแผงประตูกันหน่อยครับ ดูครับสภาพนะครับผมลูกค้าร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม นี่ดูครับกระจกออโต้นะครับผมนะคู่หน้าเลยนะครับผมลูกค้าฝั่งคนขับกับฝั่งผู้โดยสารนะครับผม นะครับระบบเซ็นทรัลลงเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติหมดครับ นี่ครับผม นะครับปุ่มเปิดนะครับผมนะตัวนี้นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับผมลูกค้านะครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับขอบบันไดด้านในนะครับร่องรอยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมเสากลางด้านในนะครับผมน็อตยึดบานพับประตูนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับผมลูกค้า ทางด้านบนด้านล่างเลยนะครับผมนะตัวนี้แท้เดิมหมดนะครับผม นะครับรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับผม นะครับตรวจเช็คประวัติตัวรถที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดเลยนะครับผมนี่ นะครับดูเนื้อสีผิวพรรณด้านข้างครับผม นะครับสีสวยครับผมเสมอกันหมดครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในห้องผู้โดยสารหน่อยครับผม นี่เป็นไงครับผม ด้านหลังสวยนะครับเบาะใหม่เลยนะครับผมนี่ นะครับร่องรอยนะครับผมไม่มีครับผมนะห้องผู้โดยสารสะอาดครับผมไม่สกปรกนะครับ นี่ครับยางปูพงปูพื้นนะครับผมลูกค้า เป็นพรมกระดุมปูให้ทั้งคันเลยนะครับผมฝ้าเพดานด้านหลังนะครับผมนี่ไม่สกปรกนะครับผม คราบเลอะคราบเชื้อรารอยนิ้วมือไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม นะครับบรรยากาศผู้โดยสารในห้องผู้โดยสารดีมากๆครับผมนะครับน่าใช้งานเลยนะครับซีวิคคันนี้ นะครับเหลี่ยมสันขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับผมนี่ นะครับไม่มีรอยบุบนะครับผม นะครับแผงประตูก็สภาพใหม่ครับผมสวยหมดทั้งสี่บานครับผมลูกค้าร่องรอยไม่มีเลยนะครับ ล็อกดงล็อกเด็กมีให้ครบหมดนะครับผม นี่ครับ วันนี้แปลกๆกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผม นะ <laughs> ครับบังโคลนหลังขวานะครับผมรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับผมลูกค้า นี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับผม เหลี่ยมสันคมสวยหมดนะครับล้อแม็กหลังขวาเป็นไงครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผม สวยนะสภาพดีเลยนะครับ Civic คันนี้น่าสนใจเลยนะครับผมนะพร้อมใช้งานนะครับเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับผมนะสำหรับ Civic นะครับผม นะครับ เครื่องแรงๆครับผมนะ หนึ่งจุดแปด ครับผมคันนี้ นะครับเลนไฟท้ายหลังขวาครับผมนี่รูปตัว C นะครับผมนะสัญลักษณ์เลยนะครับผม นะครับไฟสวยครับนะครับไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับผมลูกค้ารอยแตกรายงานไม่มีเห็นเลยนะครับ นี่ดูชัดๆครับผมกันชนหลังนะครับผมนะลูกค้าไฟทับตรงทับทิมนะครับกาบใต้กันชนต่างๆนะครับผม สวยนะครับสภาพดีครับผม นะครับไม่มีรอยบุบรอยชนนะครับผมลูกค้า นี่ครับฝาปิดท้ายครับผมนะครับเนื้อสีเงาเงาฉ่ำๆนะครับผม นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับสัญลักษณ์โลโก้นะครับฝาท้ายมาครบหมดนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในครับ นี่นะครับผมนะภายในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนะกว้างๆเลยสำหรับสำหรับ Honda Civic นะครับผม นะครับคราบเลอะรอยสกปรกนะครับผมนะลูกค้าแทบจะไม่มีเห็นเลยนะครับผมนี่ดูนะครับ สภาพดีครับผม กำมะหยี่นะครับผมนะปิดต่างๆครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะ นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผม นะครับดูในคลิปไม่ชัดมาดูตัวรถจริงได้ครับ นี่ครับผมไม่องไม่อาจปิดนะครับนะไม่มีรอยผุพองนะครับผมยางอะไหล่นะครับผมนะไม่ลงไม่แรงประแจถอดล้อมีให้ครบหมดเลยนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผม นะครับพื้นยางอะไหล่ด้านล่างนะครับผมนะเป็นพื้นเดิมหมดนะครับซีลเดิมตะเข็บเดิมหมดครับผม นะเป็นสีพื้นเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผมนะครับการันตีคุณภาพเกรด A ได้เลยนะครับผม นะครับขอบรางน้ำหลังคาดูครับผม นี่ครับ จุดเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆเดิมหมดนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูน็อตฝาท้ายหน่อยครับผม นี่ครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับผมลูกค้า นี่ครับพอได้เห็นอยู่นะครับนะพอดีมันมีหมุดยึดปิดอยู่นะครับผมฝาท้ายนะครับผมแท้เดิมหมดเลยนะครับผม นี่ครับแผ่นปิดฝาทงฝาท้ายนะครับผมนะสวยสภาพดีนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นะครับ นี่ครับให้ดูฝั่งขวาหน่อยครับผมไอ้ฝั่งซ้ายครับขออภัยครับ นี่ครับหัวน็อตนะครับผมนะเนียนๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะบานพับแท้เดิมหมดครับ นี่ดูครับผมมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะครับลูกค้ารถสวยตรงปกแน่นอนนะครับผม นี่ครับเลนไฟท้ายหลังซ้ายนะครับผมลูกค้า รอยครูดรอยถลอกรอยแตกไม่มีเลยนะครับผม นะครับสนใจโทรมานะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับผมเจ็ด แปด สามนะครับหก สี่ สี่ สองนะครับผมนะแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผม นี่ดูครับ ด้านหลังฝั่งซ้ายกันหน่อยครับผม นี่ครับมาส่องรักยิ้มกันหน่อยครับ รักยิ้มไม่มีนะครับผมนะ นะครับสวยเนียนหมดครับผมนะครับสภาพดีครับ รอยต่อของตัวกันชนไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมนะล้อมงล้อแม็กสวยเดิมหมดครับ นะครับผมระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับผมนะเงาเงาแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังซ้ายครับผมดูครับ แจ่มๆเลยนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะแผงประตูสวยทุกบานครับ นี่ครับผมนะครับคิ้วกันสาดติดให้หมดทั้งหมดรอบคันเลยนะครับสี่บานนะครับผมนะครับกาบเสาประตูดูครับผม นี่ครับ สภาพดีครับร่องรอยไม่มีนะครับผมนะคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมนะ นะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้าเลยนะครับผม นะครับมาดูด้านซ้ายของผู้โดยสารห้องผู้โดยสารกันหน่อยครับ นี่ครับแผงประตูก่อนเลยครับผม นะครับสภาพใหม่แบบนี้เลยนะครับผม นะครับคอนโซลคอนโซลสวยหมดนะครับผมบรรยากาศภายในผู้โดยสารดีนะครับผม นะครับเบาะผู้โดยสารหน้าซ้ายนะครับผมนะร่องรอยนะครับไม่มีเห็นเลยนะครับสภาพใหม่นะครับผม นี่ครับมาดูหัวน็อตกันหน่อยครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมลูกค้า ดูครับผมเดิมหมดครับนะครับบานพับแท้เดิมหมดครับนี่ครับผมแผ่นเพจนะครับเลขตัวถังครับผมลูกค้าเอาไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผม นี่ครับรับประกันว่าเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับตัวรถไม่มีปัญหาไม่มีประวัติเสียนะครับผมนะใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมออกรถจากร้านสนุกคาไปนะครับผมลูกค้า ไปรถเสียรถดับนะครับผมนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับขอแค่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมลูกค้าเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนานหนึ่งปีแถมให้ไปเลยนะครับผมนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะครับออกรถไปนะครับผมนะไปตรวจเช็คเจอนะครับว่ารถตัดต่อตัวถังมารถไม่เดิมรถดัดแปลงมานะครับผมลูกค้าเอาหลักฐานมายืนยันนะครับผมนะเรารับซื้อคืนนะครับผมลูกค้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่ดูสภาพห้องเครื่องรถปีสองพันสิบแปดครับผมนะครับไมล์แสนสี่นะครับผมคันนี้ นะครับสภาพห้องเครื่องสวยใหม่มากๆนะครับผมสภาพดีเลยนะครับผม นะครับไม่ช้ำนะครับผมนะไม่เก่านะครับ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะครับผมนะขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับผมเชื้อเพลิงเบนซินนะครับผม นะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพห้องเครื่องใหม่ๆครับผมชุดท่อยงท่อยางชุดสายไฟนะครับผมน่าดูครับ สวยเดิมใหม่หมดนะครับฉนวนกันความร้อนหลังเครื่องนะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผม สภาพดีครับผม นี่ครับกระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนะสภาพใหม่ๆครับผมท่อองค์ท่อแอร์นะครับ กระปุกน้ำยานะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับผม นี่ดูครับผมสภาพดีมากนะครับผม นะครับคัดซีด้านล่างครับผมนะเป็นสีพื้นสีเดิมหมดนะครับผมสนิมไม่มีเกาะนะครับผม นี่ครับดูแผงหน้าเครื่องครับผม ใหม่กริปนะครับผมนะซีวิคคันนี้นะครับผมนะหม้อกรองอากาศนะครับผมนะลูกใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมลูกค้ารอยมาร์กรอยตะถือโรงงานอยู่ครบหมดนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับผมนะดูครับผม สภาพดีครับเบ้าโช้คหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมนะครับจุดเม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมลูกค้าตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับผมดูหัวน็อตครับผมนะสนิมไม่มีเกาะนะครับผมซับในบังโคลนหน้าด้านซ้ายครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผมลูกค้า โครงสร้างตัวรถเดิมหมดนะครับผมรับประกันว่าเดิมนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผม นี่ครับบานพับแท้เดิมหมดนะครับผม นะครับสภาพนี้เลยนะครับผมนะใหม่ๆนะครับ ดูครับผมชุดแผงหน้าคานหน้านะครับผมนะตัวนี้นะครับผมเป็นสีดำนะครับผมนะครับตัวนี้เดิมหมดนะครับขายึดไฟหน้านะครับผมไม่มีรอยต่อรอยเชื่อมนะครับผม นี่เดิมหมดเลยพลาสติกปิดคานบนนะครับผมนะครับสภาพใหม่นะครับผมกรล็อกฝากระโปรงนะครับสนิมไม่มีเกาะนะครับผม นี่ให้ดูชัดๆนะครับฉลากคำตรงคำเตือนอยู่ครบหมดครับผม นะครับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับลูกค้าดูรถไม่เป็นพาผู้เชี่ยวชาญมาดูรถได้นะครับผมลูกค้าเพื่อสร้างความสบายใจนะครับผมนะสร้างความมั่นใจด้วยนะครับผมนี่ดูครับผมชุดซับในบังโคลนหน้าฝั่งขวานะครับผมนะรวมถึงตัวเบ้าโช้คนะครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับผม นะครับสภาพใหม่ครับผมนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับผม นะครับเดิมหมดนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นแค่คราบเลอะเฉยๆนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผมนะครับรับประกันได้เลยนะครับมาดูตัวรถจริงได้นะครับผม นี่ครับฝากระโปรงหน้าก็ของแท้ครับผม นะครับ ดูครับ สวยครับผมสภาพดีนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล คันนี้นะครับผมโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับมาในราคาเพียงนะครับผม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับผมนะครับสภาพสวยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมรถสวยรถเดิมครับผมเกรด A นะครับผมนะครับดูคลิปแล้วถูกใจนะครับชอบครับผมน่าอยากได้นะครับโอนจองจัดจบได้เลยลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับผมเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้เลยนะครับผมลูกค้า นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ